ชั่น สวัสดีครับพี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะครับ มื้อนี้เฮาก็มากินตับหวานเนาะครับพี่น้อง กินยามแลงแล้วเป็นยามแลงเลยพี่น้องเอ้ย มาเนาะครับ มื้อนี้เฮาก็สิมากินนำเดียว มาเนาะพี่น้อง เห็นชัดอยู่บ่ เริ่มจากข้าวฮ้อนๆ ได้พี่น้องเอ้ย เนาะ มื้อนี้ก็
ฮ้อน
ซิมเบิ่งก่อน
หาคนหนึ่ง
ตับหวาน แซบๆ นัวๆ นำเดียวพี่น้องเอ้ย
พอแล้ว แล้ว
ยัดบ่อยากลงอะบ่เฮ้ย
มากเลยครับ
ตอนแรกเลย
แซ่บเนาะ
โห ผักใหญ่ ตับเน้นๆ ข้าว
ผักง่ายพี่น้อง
หวานฉ่ำพี่น้องเอ้ย แซ่บ
ตื่นๆ จักหน่อยเลย เอาหลายถึกหลาย
เอามือมันวันศีลมื้อนี้ มันเลยจะเป็นอันนั้นละ
มันถืกหลายแล้ว
โห ผักหอมใหญ่ พูดกับตับ พูดกับตับเนี่ย
เอาครับ อันนั้นแน่เนาะ หอม คุยอะไรเนี่ย
โตคือบ่เห็นกูจ้ะ
เอาอย่างอื่นแล้วล่ะ โอ้โห ดีบางอย่างพี่น้องเอ้ย
ข้าวแลงนะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้กินแลง ตอนเที่ยงกินแล้ว มื้อนี้กินตอนแลงพี่น้องเอ้ย
บ้า
มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำเดียว
อื้อหือ
บ่าวเกมเพิ่นอยากอัน อื้อได้มื้อนี้ เพราะเพิ่นกินน้ำมาเมื่อกี้นี้ กับกินก๋วยเตี๋ยวมามื้อช่วงบ่ายนี่ มันก็เลยอยากอื้อ
ข้อย
ข้อย
ดี
ข้อยพากินก็แต่เช้าพู้น ข้าวเที่ยงกับข้าวเช้าอันกินอันเดียวกัน
มา
แซบๆ นำเดียวนะพี่น้อง
แม่ก็กินคือเก่าพี่น้องเอ้ย
ยัดบ่ลงเลยสู่จะอันผืนได้เฮ้ย
ยัดลงอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย สำหรับว่าเกม
ยัดบ่ลงบัดผืนพัด โตแฮงน้อยอยู่พัด บ่ว่าเอ้ยเฮ้ย
สงสัยเพิ่นหิวข้าวนี่พี่น้องเอ้ย
ไม่ <coughs> บ่หิวข้าวถ้าเรากินน่ะเนาะ
นั่นแหละ
คำบักใหญ่พี่น้องเอ้ย อย่าตกใจคำข้าวนะครับ ว่าคนน้อยก็กินคำน้อย คนใหญ่ก็กินคำใหญ่นะครับ มาแล้วพี่น้องเอ๋ย
ป๊าด พี่น้องเอ้ย แซ่บ
กินช้าเลยดำหน้าล่าฮูปีมาบ่ทันเพิ่นได้พี่น้องเอ๋ย
ช่างอะไรพี่น้อง เอาไปแล้วไปพี่น้อง
คำใหญ่ๆพี่น้องเอ๋ย ยามแลง กินแล้วก็แล้วแล้วเนี่ย
คุย คุย เอาสูตรดู สูตรแน่
โสดพี่สังเด โสดพี่สัง
สูตร สูตร
สูตรพี่สัง มันบ่แม่นแกงแม่นเบิก ไผสิมาสูตรพี่สัง มันลาบมันก้อยได้ อันนี้มันตับหวานได้
เออแล้ว
เขาสิมาสูตรซีดพี่สัง
พี่สังนะพี่น้อง สีหยังวะ
มันละคักแต่พี่น้องเอ้ย
บรรยากาศข้างหลังครับ เป็นทุ่งนาเนาะพี่น้องเนาะ
มื้อนี้บ่มีไผลุยนำ สหรัฐลุยผู้เดียวได้
เอ้ย ใส่เลย เอาไหม โอ้ แซ่บหน่อย
ถ้าเห็นคลิปนี้ตอนกลางคืนนะ ขอโทษขออภัยด้วยครับ หิวข้าวเพราะว่า ได้การเลยพี่น้องเอ้ย ตับก็ฉ่ำแท้ หวานแท้ตับก็เลย ผักก็สดสด ยำก็กรอบหนึ่ง จำเข้าจำเข้า อ้าวบาดนี่
ตรวจผู้เดียวเพิ่นมื้อนี้ บ่ คือแล้วล่ะ คือแล้ว
มื้อนี้เจ้าของคลิปลุยเองมื้อนี้ เจ้าของช่องเนาะบ่าวพี
<laughs> คิดสมองดี
อย่าเป็นเซลล์สาพรนะได้ เห็นจะเข้าห้องน้ำกะพาวไปแล้วอย่ามาตุ๊ดใส่หลายเลือดไหล เสียหายหลาย
ไปประตูด
เขาว่าเจ็บท้องเด้เขาว่า
โอ้โห
รีบกินเพราะว่าเรื่องโตดเพราะว่า อ๋อ
หมุนกันพี่น้องเอ้ย
ถ้าได้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้เด้อครับพี่น้อง
ฝากให้เด้อกดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน
บ่มีกระดิ่งนะครับ มีแต่ระฆังครับ
ระฆังนะครับก็ตีดอกใกล้สิฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ เอาให้มันมืดแม่ บ่
บรรยากาศยามแลงพระอาทิตย์กำลังสิตกนะครับ
สะพอนนี่ เรือที่ส่งไปหากันอยู่ <laughs> แม่นความเพิ่นอยู่ใด เออ
เบ้ย จักแซบบ่แซบกินผู้เดียวมื้อนี้
สูตรให้มันหมด มาแล้วบาดนี้ โอ้แฉะก็หอมชาพร้อม
มาแล้วนะครับบัดนี้ เราก็สิมากินกันเลย
นี่ไหน
เพื่อแฟนเพลงเพื่อแฟนคลับ
เนาะพี่น้องข้างหลังครับ เบิ่งซ้าย
มื้อนี้ก็ พอหอมปากหอมคอกันนะครับพี่น้อง ขอฝากกดไลค์ กดติดตามให้หน่อยด้วยครับ ช่องก็มี3ช่อง ใน TikTok ก็สหรัฐกินแซบ
แหละ
ใน YouTube ก็สหรัฐกินแซบ
อืม
แล้วก็อีกช่องนึงก็สหรัฐกินแซบเนาะครับพี่น้อง
ไปทางใด
กินแซบกระดักกระดอเบิ่ง
ไป
กินผู้เดียวบ่เหลือ
โอ้
เขาบ่ได้ว่าเอิ้นว่ากินแล้วเขาเอิ้นว่าจุดๆๆครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ พอหอมปากหอมคอกับ สหรัฐกินแซบกับอันบ่าวเกมเนสสวีทก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ